สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นะครับไปเลี่ยม <coughs> พระมาใหม่1องค์นะครับผม ก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม องค์นี้นะครับผมเคยลงไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ อาทิตย์กว่าๆที่แล้วนะครับแล้วก็ เฮียนะครับท่านหนึ่งนะครับได้ปิดไปนะครับแล้วก็ฝากผมเลี่ยมทองนะครับ เฮียท่านเนี่ยก็ได้นะครับเช่าพระนะครับจากผมเนี่ย ไปเยอะมากเลยนะครับผม เป็นปีแล้วนะครับเช่าพระกันมาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นี่วันนี้นะครับวันที่1นะครับเดือนกันยาปีพ.ศ. 2566นะครับ กรอบทองยกซุ้มนะครับที่ผมไปทำมาให้นี้นะครับ น้ำหนักนี่ 8.83 กรัมนะครับค่าทองนะครับ 17,000 ค่าแรงนะครับ 1,200 แต่ว่า งานเนี่ยออกมาสวยปิ๊งนะครับผม แล้วก็ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็ 18,270 นะครับผม ทองที่ไปเลี่ยมนี้เป็นทอง 90% นะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นงานนะครับแกะมือนะครับผม ก็เลี่ยมมาเรียกได้ว่าอย่างดีนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าองค์นี้นี่ <coughs> เปลี่ยนเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเฮียเทิดศักดิ์แล้วเรียบร้อยนะครับ <coughs> เฮียเทิดศักดิ์นี่ก็อยู่ขุขันธ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ก็ขออนุญาตท่านเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ตั้งใจนะครับว่าจะเอาองค์นี้มาลงโชว์ซะหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ได้เป็นองค์ครูนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นองค์ครู ให้เพื่อนๆพี่ๆได้เข้ามาศึกษานะครับ เผื่อท่านใดอยากรู้นะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังชื่อรุ่นกันก่อนนะครับผม พระองค์นี้เนี่ยเราดูทองดูอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นยกซุ้มข้างพญานาคสวยๆลายแกะลึกๆนะครับหนาๆนะครับ8กรัมนี่เลยครึ่งบาทนะครับผม 8.8 ด้วยนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2541นะครับรุ่นฉลอง80ปีอาจารย์นอง องค์นี้นี่ตะกรุดทองคำนะครับ เดิมๆมีกล่องเดิมด้วยนะครับแต่ว่า ผมเก็บกล่องไว้ในถุงนะครับ เตรียมส่งให้เฮียแกไปแล้วนะครับพอดีอยู่ในตู้เซฟอีกตู้หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ องค์นี้ก็ขออนุญาต ที่จะไม่ได้เห็นกล่องนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูพระกันนะครับผม <coughs> พระรุ่นฉลอง 80 ปีอาจารย์นองเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ4แบบนะครับผมแต่ว่าจะเป็นพิมพ์เดียวนะครับ กันนะครับผม พิมพ์พระเนี่ยเขาจะถอดพิมพ์นะครับจาก หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นแรกปีพ.ศ. 2497นะครับผม จะถอดมาจากพิมพ์ใหญ่ หน้ากรรมการนะครับที่ว่าองค์เป็นล้านนะครับที่ว่าเป็นพิมพ์ท็อปสุดนะครับผม ก็จะเอามา สร้างนะครับเป็นอาจารย์นองพิมพ์นี้นะครับผม พระเนี่ยพิมพ์ใหญ่เขาจะมีหลายพิมพ์นะครับแต่ว่าพิมพ์ใหญ่ของรุ่นนี้เนี่ยหน้าเขาจะกลมนะครับ ปีกจะกว้าง จะใหญ่เลยนะครับผม ผิวเดิมๆนะครับดูง่ายๆเนี่ยดูนะครับผิวสวยมากนะครับองค์นี้ ตาติดลึกนะครับจมูกปาก เป็นพระที่เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์สวยเลยนะครับ ตะกรุดทองคำเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับเขามีตะกรุดสอดใหม่ด้วยนะครับผม นี่ดูเนื้อพระนะครับได้ศึกษากันไปด้วยกันนะครับ ก็ขออนุญาตเฮียเทิดศักดิ์นะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่า เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับว่าพระเนื้อว่านเนี่ยเลี่ยมทองนะครับ เมื่อเลี่ยมแล้วเนี่ยก็สวยใช้เล่นนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆจะได้ดูเนื้อหาดูพิมพ์นะครับ ว่ารุ่นฉลอง 80 ปีอาจารย์นองเนี่ยเป็นยังไงนะครับ และแบบที่ผมบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด4แบบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู2แบบก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับผม ว่า เขาเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับพิมพ์เนี่ยทั้ง4แบบเนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันหมดนะครับคือจะเป็น พิมพ์ใหญ่ หน้ากรรมการนะครับพิมพ์กรรมการนั่นเองนะครับผมหน้ากลมๆแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลย แต่นะครับ อันนี้ให้ดู2แบบก่อนนะครับผมคือจะมีตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็ตะกรุดเงิน ถ้าเป็นตะกรุดทองคำแบบนี้นะครับตัวจริงๆเนี่ยจะสร้างนะครับ981องค์นะครับผม981องค์แล้วก็ ถ้าเป็น ตะกรุดเงินนะครับจะสร้าง 2,541 องค์ นี่หลังเขานะครับ หลังรุ่นนี้เขาจะอุ้มๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นงานเดียวกันเลยครับนี่นะครับ เป็นงานช่างคนเดียวกันนะครับผมเห็นไหมครับ ทั้งเลี่ยมทองและเลี่ยมเงินขึ้นลายทุกอย่างแบบเดียวกันเลยนะครับผม จะต่างกันตรงลายข้างเท่านั้นนะครับ ทีแรกเนี่ยผมก็ ในช่องนี้ก็จะเป็นโลหะซะเยอะนะครับเล่นว่านไปเล่นว่านมาติดเหมือนกันนะครับผม ติดใจว่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่านเนี่ยที่เป็นตะกรุดเงินเนี่ยครับตอนนี้เนี่ย ที่เลี่ยมเงินนะครับมี2องค์นะครับผมอันนี้เลี่ยมแล้วนะครับไม่เป็นไร นี่นะครับมาดูกันลื่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ พอเลี่ยมแล้วเราก็สบายใจนะครับ แต่ที่ตกนี่ไม่ได้ตกสูงนะครับเนี่ยมือเนี่ยผมชนนะครับ ระดับแบบ 2-3 เซนแค่นั้นนะครับผม มันเหมือนจะดูว่าไกลนะครับไม่ไกลนะครับ นี่เลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินทั้งคู่ ทั้งสององค์นี้นะครับทั้งสององค์นี้ ผมเปิดราคานะครับทั้งสององค์นี้นะครับไว้ที่ 12,500 นะครับ อันนี้องค์ละนะครับอันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย80 ปีที่เลี่ยมเงินเนี่ยมี4องค์นะครับตอนนี้เนี่ยไป2นะครับ แล้วก็2องค์นี้ได้ลงไปใหม่นะครับยังอยู่นะครับผม องค์ที่ เป็น นี่นะครับ ที่มีว่านขาวๆขึ้นนะครับองค์นี้นะครับเนี่ยจะมีกล่อง 12,500 เหมือนกันนะครับผม องค์นี้จะมีกล่องนะครับ มีคลิปรีวิวแบบละเอียดด้วยนะครับผมก็ลงไปแล้วนะครับเผื่อพี่ท่านใดยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เสียเงินโฆษณาจาก YouTube นะครับ ก็คลิปผมเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าถ้าใครค้นหาเนี่ยบางทีก็อาจจะถึงเจอนะครับผม เรียกว่าต้องใช้เนื้อคู่จริงๆนะครับ ต้องเป็นเนื้อคู่จริงๆ เพราะผมจะไม่ได้โฆษณาเสียเงินให้ YouTube เหมือนคนอื่นนะครับเนี่ยรุ่นฉลอง 80 ปีอาจารย์นอง องค์นี้นะครับ 12,500 บาท ส่วนองค์นี้นี่ก็จะมีหน้ามีตาขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าไม่มีกล่องนะครับผม องค์นี้ก็ 12,500 บาทนะครับผม นี่ตะกรุดเงิน 2,541 องค์นะครับตะกรุดทองคำนี่981 องค์องค์นี้นี่ปีดปาดมากนะครับ แล้วทองนี่เขาอลังนะครับผมอลังการ ก่อนนี้ตอนที่ผมเด็กๆนี่เลี่ยมทอง 7-8 พันนี่ผมก็เริ่มสะอื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหทองบาทหนึ่ง 30,000 หน่อยๆนะครับ แต่ว่าองค์นี้เปลี่ยนมือไปอยู่ที่เฮียเทิดศักดิ์แล้วนะครับพรุ่งนี้ เตรียมส่งนะครับผม อันนี้ก็ตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะครับ เดี๋ยวตะกรุดทองคำนี่ผมขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้กล่าวนะครับไว้เบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ ว่า รุ่นฉลอง 80 ปีเนี่ยนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ย เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด4แบบ แต่ว่าพิมพ์เนี่ยพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ จะต่างกันตรง ตะกรุดนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่2นะครับที่ได้ลงไปนะครับผม นี่ แต่ว่านะครับองค์นี้จะเป็นแบบที่3นะครับคือตะกรุด3กษัตริย์ก็คือตะกรุดทองคำ ตะกรุดนาคแล้วก็ตะกรุดเงินนะครับผม แล้วก็แบบที่4เนี่ยคือตะกรุดทองคำ3ดอกแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เช่า มาลงในช่องนะครับผม ที่เป็นตะกรุดทองคำ3ดอกนะครับ องค์นี้ก็สวยใช้ย่อยเลยนะครับ ตาติดจมูกติดปากติด แล้วพิมพ์เนี่ยเขาจะหนานะครับเพราะว่าเขาทำกันว่าพระระเบิดเนื่องจากตะกรุดขยายตัวนะครับ เมื่อกี้นี่ตะกรุดเงินเปล่าๆนะครับที่องค์ที่เลี่ยมเงินนะครับองค์ละ 12,500 นะครับ นี่องค์นี้นี่ตะกรุด3กษัตริย์นะครับ ตะกรุด3กษัตริย์เนี่ยสร้างไม่ถึง100องค์นะครับแล้วก็ตะกรุดทองคำก็ไม่ถึง100องค์เหมือนกันนะครับผม ตะกรุดเดิมๆนะครับพระนี่แห้งกริ๊กเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะได้ดูนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสเช่าตะกรุดทองคำ3ดอกเดี๋ยวเจอกันนะครับจะเป็นคลิปรวมที่เรียกได้ว่าครบทุกตะกรุดนั่นเองนะครับผม องค์นี้สวยนะครับถ้าเลี่ยมทอง ก็ใช้ย่อยนะครับ พระที่เป็นตะกรุดสามกษัตริย์เนี่ยเขาจะแก่ดินมากฝ่านะครับผมเพราะว่าเขาจะทำให้ เนื้อค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนิดนึงนะครับเพื่อป้องกัน ตะกรุดขยายตัวนะครับเนื่องจากเขาเรียกว่าโลหะเนี่ย โดนความชื้นนะครับแล้วก็ขยายตัวนะครับเนื่องจากการเกิดออกไซด์นะครับผม นี่ถ้าเป็น เขาเรียกว่าตะกรุดสามกษัตริย์ตะกรุดสามดอกเนี่ย ก็จะแก่ดินนิดนึงนะครับผม ถ้าเลี่ยมทองนี่ก็ปี๊ดเลยนะครับ นี่มีปีกด้วยนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ที่สองนะครับตะกรุดสามกษัตริย์องค์แรกเนี่ยมี พี่ท่านหนึ่งนะครับปิดไปแล้วนะครับอยู่แถววังบูรพานะครับผมว่าผมยังจำได้นะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ ทองคำนาคเงิน องค์นี้นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดยังไม่เห็นนะครับเราก็จะได้มาเห็นอีกรอบหนึ่งนะครับผม จะ องค์นี้นะครับผมจะเปิดราคานะครับไว้ที่นะครับองค์นี้นะครับ 32,500 บาทนะครับ สร้างไม่ถึง100องค์นะครับโทร 098-8541366 เชษนะครับ ตัวจริงเสียงจริงแน่นอนนะครับ ถ้าผมถูกหวย รวยๆเยอะๆนี่ผมเลี่ยมทองมาโชว์หมดแล้วนะครับเนี่ย เป็นพระที่อยากจะเลี่ยมโชว์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ผมก็ เก็บไว้นะครับแบบนี้นี่จะแบบเนียบ แล้วก็ใส่กล่องอีกทีนะครับ ป้องกันอากาศป้องกันโดนมือนะครับป้องกันกระแทก2ชั้น 32,500 นะครับ นี่ก็จะเป็นชุด80 ปีสวยๆนะครับ แต่ว่าองค์นี้นี่ก็จะได้มีฟาร์มโดดเด่นนิดนึงนะครับ สวยปิ๊งนะครับผม ต้องค่อยๆจำหน้าพระจำพิมพ์พระจำเนื้อพระนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อทวดนี่เขาออกหลายวัดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า1ใน981องค์ในอนาคต 20-30 ปีข้างหน้านี้ก็อาจจะแพง อะไรไปขึ้นอีกเยอะนะครับเราก็จะได้ เห็นคลิปนี้ไว้เปรียบเทียบนะครับผมก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นองค์ที่ได้มาพร้อมตะกรุดทองคำอันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูองค์นี้เดี๋ยวผมจะลงราคาไปชัดเจนนะครับ องค์นี้นี่ก็จะหูตากระพริบนะครับพระเปล่า 12,000 นะครับองค์นี้ พระเปล่า 12,000 นะครับอยากจะฝากเลี่ยมเงินเลี่ยมทองได้นะครับไม่มีปัญหา นี่องค์นี้นี่ หูตากระพริบนะครับตะกรุดเงินองค์นี้ ปี๊ดๆนะครับ พิมพ์ใหญ่หน้ากรรมการ องค์นี้ 12,000 เดี๋ยวให้ดูหลังสักนิดนึงนะครับ เผื่อท่านใดยังไม่เห็นนะครับ พระนี่เนื้อแห้งจัดนะครับพระรุ่นฉลอง80 ปีถ้าเป็นตะกรุดทองคำตะกรุดเงินเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแก่ว่านนะครับ แล้วถ้าองค์ไหนพิมพ์ชัดๆเนี่ย จะเห็นหัวขีดเลยนะครับผมติดมานะครับเพราะว่าเขาทำความสะอาดบล็อก แล้วดูหน้าดูตาองค์นี้นะครับ นี่ชัดมากนะครับถือว่า สวยองค์หนึ่งเลยนะครับผมองค์นี้ก็จะ 12,000 บาทนะครับผม 12,000 บาท ฝากเลี่ยมเงินเลี่ยมทองได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ได้รับเขาเรียกว่าสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีองค์หนึ่งที่ลงไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ผมบอกว่าเป็นองค์ทูโทนนะครับผมจะเปิดไว้ 25,000 นะครับตะกรุดทองคำองค์นี้ คลิปนี้ก็จะประมาณทำสักประมาณ20 นาทีแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะลงไว้ว่าเป็นองค์ทูโทนนะครับหนาปึ๊กเลยนะครับดูไขว่านขึ้นนะครับ มีหน้ามีตานะครับ เช่าไปฝากผมเลี่ยมทองเลี่ยมเงินได้นะครับองค์นี้เปิดไว้ 25,000 บาทนะครับตะกรุดทองคำเดิมๆ 100% นะครับ นี่แน่นๆนะครับผม ไม่ใช่สอดใหม่นะครับ ดูเนื้อของรุ่นนี้เขานะครับ องค์นี้นี่ก็ยิ้มเลยนะครับผมหน้าจมูกตามีเส้นหน้าผากลึกนะครับ1 ใน 981 องค์นะครับผม แล้วก็มีอีกองค์นึงเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะลงตามไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทำสลับนู่นสลับนี่ลงไปนะครับ ก็จะมีอีกองค์หนึ่งเพราะว่าเซตนี้ได้มา3นะครับองค์นี้ก็สวยใช้ย่อยนะครับ ก็จะเปิดไว้ 25,000 นะครับผม พระสวยนะครับพระสวยหนาองค์3องค์นี้นี่จี๊ดจริงนะครับ เล่นไปเล่นมาว่านชักเยอะเหมือนกันนะครับผมก็เช่า ผมเรียกว่าสะสมนะครับผม ก็ชอบนะครับเล่นไปเล่นมาก็ชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในช่องผมเนี่ยก็จะหนักนะครับหนักไปทางโลหะนะครับเตารีด39อะไรนี่ก็จะหนักไปเกินครึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าผม ชอบโลหะแบบจริงๆจังๆนะครับ ยิ่งโคกโพเนี่ย แบบนี้นะครับเนี่ยสวยๆเลี่ยมสวยๆนะครับเนี่ย ส่องกลางคืนแบบนี้นะครับชื่นใจมากนะครับผม แล้วก็มีพระที่ว่าเดี๋ยวเตรียมๆนะครับไป รีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมๆแบบว่าถ้า ยังไม่มีผู้ท่านใดปิดนะครับหรือว่ายังไม่มีใครมาเห็นนะครับก็จะไป เลี่ยมทองนะครับผม แป๊บนะครับ พอดีฝา นี่นะครับดังแก๊กเลยพอดีฝาพลาสติกองค์เมื่อกี้มันหลุดนะครับ พระ80 ปีเนี่ยถ้าเป็นตะกรุดดอกเดียวนะครับ80 ปีเนี่ยเขาจะ เป็นโซนเขาเรียกว่าแก่ว่านนะครับ แก่ว่านจอขาวๆแต่ว่านี่อันนี้จะเป็นพระที่ นี่เขาเรียกรุ่นสร้างมณฑปนะครับ รุ่นสร้างมณฑปเนี่ยจะถอดพิมพ์จาก เขาเรียกว่า เนื้อว่านปี97นะครับพิมพ์ใหญ่หูขีดนะครับผม พิมพ์ใหญ่หูขีด แต่ว่าถ้าเป็น80ปีเนี่ยจะถอดจากพิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับมันจะมีหัวขีดกับหูขีดนะครับเพื่อนๆพี่ๆยังงงนะครับ ในรุ่นสร้างมณฑปตรงนี้ก็จี๊ดนะครับนี่หูเขาจะขีดตรงนี้นะครับ ส่วน80 ปีเนี่ยจะเป็นหัวขีดนะครับ ถ้าองค์ไหนติดชัดๆนะครับผม ตรงหัวนี่เขาจะมีขีดนะครับ ไม่รู้ว่ามุมไหนจะเห็น เนี่ยจะมี ติ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงปลายปากกาผม มณฑปเนี่ยก็ น่าเก็บเหมือนกันนะครับแล้วก็ น่าใช้มากนะครับเป็นพระที่เขาเรียกได้ว่า ทำทรงออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดยังไม่อยากเลี่ยมนะครับอยากจะเช่าไปเก็บเองก่อนนะครับอะไรอย่างนี้นะครับก็บอกได้นะครับรุ่นสร้างมณฑปที่ผมจะลงให้ดู2องค์นี้ก็จะเป็นตะกรุดทองคำนะครับ สร้างเพียง นะครับ9ไม่ใช่9นะ700นะครับ779องค์นะครับผม ในปีพ.ศ. 2540นะครับตะกรุดทองคำตัวจริงนะครับผม ตะกรุดเงินผมก็มีลงนะครับในช่อง เดี๋ยวเอาให้ชมนะครับคลิปนี้20 กว่านาทีก็แล้วกันนะครับ ได้ดูนะครับนี่ อันนี้คัด สวยๆมานะครับ ปิดปาร์ตนะครับสำหรับ2องค์นี้ ก็จะเปิดไว้องค์ละ 30,000 หน่อยๆนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับพระมี กล่องเดิมด้วยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับนี่ผมมีกล่องเดิมด้วยนะครับ ถึงพระถึงได้สวยขนาดนี้ไงครับ ตะกรุดทองไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ องค์ละ 30,000 หน่อยๆนะครับแล้วก็จะมีกล่องด้วยนะครับ มีกล่องนะครับสำหรับ สององค์ที่จะให้ดูต่อไปนะครับนี่ก็มีกล่องนะครับอันนี้จะเป็นตะกรุดเงินนะครับผม ตะกรุดเงินรุ่นสร้างมณฑป ผมเนี่ยจะเปิดไว้องค์ละ 16,500 นะครับ สร้างมณฑปตะกรุดเงิน สวยๆทั้งคู่นะครับ แท้แน่นอน 1,000,000% นะครับตะกรุดเงินนี่สร้าง 4,779 องค์นะครับดูมันครับนี่พระนี่จี๊ดจริงเพราะว่าผมเช่ามาเนี่ย พระเนี่ยเขามีกล่องเดิมนะครับ น่าเก็บนะครับผมน่าใช้มาก พระที่เป็นองค์เปลือยก็มีนะครับ ถ้าอยากจะ <coughs> ฝากเลี่ยมทอง ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมได้นะครับ นี่มีกล่องเดิมทั้งคู่นะครับ แต่คลิปนี้นี่ก็จะเป็นองค์หลักนะครับที่ว่า ต้องการเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับก็คือ80 ปีองค์เลี่ยมทองอันนี้นะครับผม ก็พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์พอดีนะครับเดี๋ยวผมว่าจะลงคืนนี้เลยนะครับแล้วก็เผื่อเพื่อนๆพี่ๆเปิดมาดูพรุ่งนี้นะครับก็ชมกันนะครับพอได้ศึกษากันเช้าๆนะครับจิบกาแฟไปนะครับดู คลิปนี้นะครับสัก20 กว่านาทีหน่อยๆ ก็น่าจะได้เห็นพิมพ์พระเนื้อพระนะครับอะไรเยอะขึ้นนะครับผม นะครับ นี่ เพียบนะครับพระในช่องไม่ต้องห่วง ก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องนะครับยังไม่เช่าหาก็ยังไม่ว่ากันนะครับไม่เป็นไรนะครับเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก็ขอขอบพระคุณมากครับวันนี้ก็ เป็นคลิป นะครับที่เป็นพระหลักนะครับองค์ของเฮียเทิดศักดิ์นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับที่อนุญาตนะครับให้ นำมาทำคลิปนะครับลงแล้วก็ก่อนที่จะส่งให้เฮียนะครับ ก็ได้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ศึกษากันนะครับผม 981นะครับ ยังไงอนาคตก็แพงแน่นอนนะครับหนีไม่ออกนะครับผม สร้างแบบ Limited Edition นะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ มีหลายออปชันให้เล่นนะครับมีทั้งตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดสามกษัตริย์รุ่นนี้ก็ น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม97องค์เป็นล้านนะครับเราใช้แบบนี้แทนก็ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์นองเนี่ย เขาก็ได้ร่วมปลุกเสกพระเนื้อว่านรุ่นแรกปีพ.ศ. 2497ด้วยนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นศิษย์สายตรงนะครับต่อจากท่านอาจารย์ทิมเลยก็ว่าได้นะครับ แฝนได้สนิทใจนะครับผม แล้วก็มีนะครับ พระเครื่อง ในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ